สวัสดีจ้า วันนี้ดูหน้าพาทัวร์จะมาพาทัวร์ ป่ากระเทียม นั่น นั่น ดาว นั่น กัน อืมพี่กัน อ่า <laughs> มาดามพามาดามมาเก็บผัก ต้องเดินขึ้นเนินหน่อย ว้าว อืม ยังไปไม่ถึงเลยโอ้ยดูทางข้างล่างเนี่ยอันนี้ทางเนินลงนะคะ เนี่ย อืม นี่ป่ากระเทียมนี่ต้นกระเทียม นี่เริ่มมีดอกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูป่าใหญ่ๆของมันเลย อันนี้เขาเดินขึ้นกันนะ เนี่ย ป่าเดนมาร์กเป็นแบบนี้ค่ะ ป่าเห็ดก็คงจะเป็นแบบนี้ นู่น ยูรอด้วย <laughs> ซูมใกล้ๆ โอ้ มีแต่ต้นกระเทียมเลยค่ะ นี่ สั่นหน่อยนะจะวิ่งขึ้นตามเขา นี่ เอายังไม่ถึงที่ใช่ไหม ยังเหรอ มากันสามคน
นี่โป๊ะชัวร์
โอ้ เนี่ยเหรอ อืม
ใช่หมด
ใช่หมดเลยใช่ไหม โอ้โห นี่เลยค่ะป่ากระเทียม ว้าว เน้นๆเนี่ยทางเดินเข้าไป สวยไหมเพื่อน เดี๋ยวเราถ่ายให้เพื่อนดูก่อนเนาะว่าป่ากระเทียมเป็นแบบไหนกระเทียมป่า เนี่ยดอกมัน ดอกตูมมัน แต่กระเทียมป่าที่นี่ มันค่อนข้างจะกลิ่นแรงหน่อยนะอืม ส่วนใบก็ กินได้ที่ ในห้างที่เขากับเอกเก็บไปขายน่ะ ประมาณกำหนึ่ง ใบมันอะใบอ่อนๆมัน กำหนึ่งก็น่าจะเป็นเกือบ ห้าสิบมั้งห้าสิบเจ็ดสิบบาทหรือเปล่าเป็น ที่มันออกใหม่ๆบางช่วงอ่ะ มันก็เป็นอาจเป็นร้อยเลย นี่ค่ะทั้งนั้นเลย เป็นป่ากระเทียมทั้งนั้นเลย อืม ชัดไหม อืม แต่เราต้องขึ้นเนินมาสูงหน่อยนะอืม นู่นน่ะคิดดูเราลงนู่นน่ะเป็นทางลง ทางเนินลง อืม ข้างๆทางมีแต่กระเทียมนู่น ต้นไม้ก็ใหญ่ด้วย ต้นไม้ใหญ่มาก อืม อืมมีแต่กระเทียมเลยค่ะ อืม วันนี้เจ็บคอเขาบอกว่ามาป่ากระเทียม รีบตื่นเลยอืม เพราะว่าอยากมานานแล้ว อืม อืม ไม่รู้ว่าจะเก็บไปหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานเพื่อนเขาก็ให้ ให้กระเทียมไป อืม ก็ให้ดาวมาดาวก็ให้คือไป แล้วยอดจะทำมีขนมขึ้นช่ายอืม อืมอืม นู่นนู่นมีที่นั่งเล่นด้วยเป็นแคมปิ้งด้วย ฮะ อะไร อะไรนะ เดี๋ยวเราลุย ลุยไปดูเนี่ย อืมทั้งนั้นเลย อุดมสมบูรณ์มาก สวยมากเดี๋ยวตอนบานเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ อืมว่ามันเป็นแบบไหนเขาจะหาโอกาสมาช่วงมันบานอีกทีหนึ่งตอนนี้มันกำลังตูมๆ ดูต้นไม้ก็ใหญ่มาก มันขึ้นมาเต็มเลย อืม มาแบบว่าทานหันตื่นเช้ามาเขาก็พามาเลย สวยมากๆเลย เต็มไปหมดเลยจ้ะเพื่อน อืมนู่นมีแคมปิ้งนั่งด้วย อืมรอบๆก็เป็นป่า ป่านี่แหละป่าเก็บ น่าจะมีเห็ดด้วย อืม อืม สวยเนาะ เดี๋ยวเราไปพักกินอะไรก่อนเดี๋ยวเรามาเก็บอีกทีเดี๋ยวเราค่อยมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีก ทางนั้นเลยมันยังไม่บานกำลังตูมๆอยู่ เนี่ย อืม ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่นะ อันนี้คลิปป่ากระเทียม เดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกทีหนึ่งวันนี้ ตอนนี้เราไปพักผ่อนก่อน ขอบคุณนะคะ ที่คอยกดตามแล้วกดไลค์ กดแชร์ subscribe ดูหน้าพาทัวร์นะ ดูหน้าพาทัวร์ พามาทัวร์ ป่ากระเทียม คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อนไปนะ อืม